สวัสดีครับ เช็คเครื่อง Xiaomi Poco เอ็ม สาม ของคุณหลังเขานะครับ ตัวนี้อาการเสียก็คือ ปิดเครื่องแล้วเปิดไม่ติด restart แล้วก็เปิดไม่ติด อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ ตัวเครื่องผมได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยแล้ว ณ ปัจจุบันวันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดห้าจุดแปดจุดศูนย์ ลองกดหาอัปเดตนะครับ มันก็ไม่พบการอัปเดตเพราะว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะเช็คการทำงานทั่วไป ท้ายคลิปวิดีโอผมจะ reboot เครื่องแล้วก็เปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับ หน้าจอ หน้าจอก็กดได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร กดได้ครับ เพิ่มแสงลดแสง ต่อไปนะครับจะทดสอบการโทรออก ตอนนี้ใส่ซิมของทางร้านอยู่นะครับ ซิม ดี แท็ก ทดสอบการโทรออกครับ เปิดลำโพงครับ
ยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
นี้เปิดลำโพงด้านบนครับ
ขอแนะนำยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส มีสี่ช่องทาง โทรดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ทดสอบเซ็นเซอร์นะครับ
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่เป็นโฆษณา
ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบแฟลชครับ แฟลชใช้งานได้ Wi-Fi ครับ Wi-Fi เปิดใช้งานได้นะครับ ค้นหาสัญญาณเจอนะ ปุ่มกดครับ ปุ่มลดเสียงกดได้ครับ ปุ่มล็อกหน้า เอ่อ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ครับ ปุ่มสั่นครับ กดได้ ปุ่มล็อกหน้าจอ สแกนนิ้วมือ กดได้ครับ ต่อไปนะครับ ทดสอบกล้อง นี่กล้องหลังครับ นี่วิดีโอกล้องหลังครับ วิดีโอกล้องหน้าครับ รูปภาพกล้องหน้าครับ ต่อไปทดสอบระบบชาร์จนะครับ สายชาร์จ ชาร์จเข้าครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะ เห็นไหมครับ ชาร์จด่วน เดี๋ยวผมเขียนนะ นี่ได้ ล็อก เพิ่มเสียง ลดเสียง สั่นซิม Wi-Fi แฟลช กล้อง ลำโพงล่าง เซ็นเซอร์ ลำโพงบน ต่อไปบันทึกเสียงครับ บันทึกเสียง ไมโครโฟนนะครับ ทดสอบตัวไมโครโฟน ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน เช็คบันทึกเสียง ใช้งานได้ไหมหนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน ฮัลโหล test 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 เช็คเช็ค
ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน เช็คบันทึกเสียง ใช้งานได้ไหมหนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล เช็คไมโครโฟน ฮัลโหล test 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 เช็คเช็ค
โอเคใช้งานได้นะครับ ต่อไปทดสอบการรีเซ็ตเครื่องนะครับ การ reboot เครื่อง นี่นะครับ จะเลือกไปที่ตัว reboot แล้วก็แตะเพื่อ reboot หลังจากนี้ก็รอครับ ตัวเครื่องจะทำการติดขึ้นมาเองนะครับอ่ะรอให้เครื่องติดขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ จะไปทดสอบเปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับ ว่าสามารถเปิดได้นะครับ นี่เครื่องติดขึ้นมาแล้วนะครับ รอให้มันเข้า หน้าจอหลักสักครู่หนึ่งครับ เนี่ยผมถอดสายชาร์จก็ได้นะครับ เสียบสายชาร์จเหรอ ไม่เสียบสายชาร์จก็ได้ครับ เปิดติดเหมือนกัน รอสักครู่นะครับ เปิดติดแล้วนะครับ เข้าใช้งานได้ คราวนี้จะทดสอบการปิดเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ปิดเครื่องนี่ครับ แล้วก็แตะเพื่อปิดเครื่อง แล้วก็รอรอสักห้าวินะครับ ให้เครื่องมันดับ แล้วเดี๋ยวก็กดปุ่มเปิดเครื่อง น่าจะดับแล้วนะครับ ผมจะกดปุ่มเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับเดี๋ยวรอเข้าหน้าหลักแล้วเดี๋ยวก็จะส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าซ่อมเสร็จแล้ว คลิปวิดีโอ อ่าเวลาลูกค้ามาซ่อมก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เออ เดี๋ยวก่อนก่อนจบคลิป เข้า เข้าโปรแกรมให้ลูกค้าดูนิดนึง เดี๋ยวเข้าโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ เท่าที่จะเข้าได้นะ รอสักครู่ เข้าโปรแกรม อันนี้โปรแกรมโทรนะครับ เพิ่งเปิดเครื่องมันจะช้านิดนึง โทร อันนี้ข้อความ ข้อความ นิโคม Google นะครับ เข้าได้ ลองเข้าไปที่รายชื่อดู นี่รายชื่อติดต่อ ครับ ลองเข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่คลังภาพ เข้าไปที่ Play Store ตัวนี้ยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องไปใส่อีเมลของตัวเองนะครับ เนี่ย รอ ผมเข้าให้ดูนะ แล้วก็ใส่อีเมลของลูกค้าได้เลยครับ เข้าได้อีก ตัวจัดการไฟล์ เข้าได้นะ มีอะไรอีก Google Map อ่ะเข้าไป ใช้งานได้นะครับ ต่อไป YouTube แล้วกัน YouTube YouTube ใช้งานได้นะครับ ใช้ได้ทุกแอปครับ ผมลองเข้าลองอะไรหมดแล้ว พวกนี้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ